มาแล้วมาแล้ว ลุงกบมาแล้วร้านมันดีโภชนามาให้บริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับ เว้ยลูกค้าไปได้เหมือนปะ
จอดแน่พ่อค้าจอดแน่จอดแน่
กินตับลูกค้าได้ปะเนี่ย เฮ้ย
จักม่วงจักงามเหรอจะพึ่งมาเนี่ย
โอ้ยข่อยมาจากปุ่นตัวใหญ่
โอ้ยอีหยังกะบาบบาบบาบมากับบ้านนั่นอีหยัง
เจ้ามาแล้วใส่เนี่ย
ไม่ ข่อยสิมาแต่ใส่กับมาซ่อมทางมาผู้ใดสิมาขายแนวอยากแนวกินเห็นมันเดึกแล้วข่อยบ้านเฮ็ดกับข้าว
เนี่ย เจ้าหิวแห้งเตะ
หิวแล้วเนาะข่อยนึกว่าเจ้าบ่มาแม่มื้อนี่
โอ้ย เจ้าก็สิรอแต่เส้นอย่างเดียวนี่ข่อยหู
ปกติเจ้าขายกลางเว้นเดี๋ยวนี้เจ้าขึ้นมาขายกลางคืน
ข่อยมาจากนครศรีธรรมราช
ป๊าด
นี่ข่อยสิไปพยัคฆ์ต่อนี่
เออเดี๋ยวนี้หากินกลางคืนพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
สิไปพยัคฆ์มันก็คำในจักหน่อยนั่นล่ะใหญ่เออ
โอ้ยเจ้าขายทั้งกลางคืนกลางเว้นเลยบ่
ก็ถึง
ออกจากนี้สิไปพยัคฆ์เลยบ่
ไปพยัคฆ์แล้วเหรอนี่ก็มันสิไปพยัคฆ์นี่
ป๊าด ใส่เจ้าได้อีหยังมากินมื้อนี้
เจ้ามาเอิ้นพอดีนี่
เอ้ย มึงไง ปีใหม่ปีเก่าก็คือเก่าเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ย
ข่อยละเงิดเจ้าหลาย
ขายคือเก่าแล้วเนาะ ผมมาบ่ได้ได้ใหญ่
เออ เอาเร็วๆเร็วๆข่อยสิเบิ่งเจ้าเฮ็ดแล้วยังรถเจ้าข่อยสิเข้าไปมันสิปีนบับใส่ข่อยบ่
เอ้เท่า <laughs> มากิน
รถเจ้านี่แฮงมันบ่ค่อยได้มาตรฐานปานใดรถเจ้านี่
อืมมาฐานก็ยังนี่ไปไหนมาใส่ใหญ่มาฐาน
ข่อยเห็นเด็กน้อยมันบอกกันไปจำมา
เด้ โอ้ย หาเบาคือเด็กหน่อยบ่คือ
เฒ่าแล้วก็อย่าคือเด็กน้อยนั่นล่ะ
เอายังมาเนี่ยใหญ่ โอ้ตอนเหลือแต่เหลือแต่ไข่นี่ใหญ่
มีหยังกิน เดี๋ยวตะไคร้
เหลือแต่ไข่หมู
เออ หมูบ่เตี๋ย
หมูเอาว่าหมู
บ่บ่บ่
แต่หมูสิเลียนไปหอยยาข้าวนะ
โอ้ยเขาว่าเลี้ยตะไคร้เดี๋ยวเอาบ่หมูมาถามเฮาแหมเจ้าสิไปใส่ไปซื้อใส่มาให้ข่อย
ไม่นี่เราเนี่ย
ตลาดโนนแดงพุ่นบ่
บ้านข้างๆนี่ละ
เอามีหยังก็แค่นั้นล่ะให้กิน
โอ้ไปนุ่นแดงก็ไปประเทศนั่นแหละครับ
โอ้ย สิเฮ็ดอิหยังกินไข่สิต้มสิทอดสิแกงสิตุ๋น
บ่ข่อยมีไข่ต้มเจ้าสิเอานี่เอายำบ่หั่นน่ะ
เออ ยำบ่ยำได้อยู่ติ
เอายำไข่ต้มบ่เนาะ
ยำก็ได้ยำก็ได้
ยำไข่ต้ม
คือบ่เคยกินแล้วคือยำไข่ต้มเคยกินแต่ยำไข่เค็ม เฮ้ยมีฮอดยำไข่ต้มบ่ร้านเจ้า
ยำไข่ต้มเวลาข่อยต้มมาพอดี
เอ้ย
ไข่ข่อยสิบ่ได้เน่า
คือโอกาสดันของออกตัวนี้โอ้เฒ่าพ่อใหญ่นี่
เอ้ยให้ได้จักหน่อยแหน่
อันบัดห้ามื้อนั้นไปตลาดโอ้ย แต่ข่อยบ่ไปปลุกนะเจ้าสิบ่นอนหันเบิดมื้อบ่
ให้ข่อยได้จักหน่อยแหน่อย่าเป็นมากันไดเนาะ
โอ้ยตานาย ยำไข่ต้มพี่น้อง
ยำไข่ต้มเนาะ
เออเดี๋ยวข่อยสิซ้อมมึงเราเฮ็ดอีหยังให้แหน่มีอีหยังเป็นตากินอีกบ่มีแต่ไข่นั่นบ่พ่อค่ะ
มีแต่ไข่
อันนี้หยังคือมาเหี่ยวตาบสับแท้เนี่ย
โอ้ยก็พักข่อยมาแตะปุลา
มาตอนนครศรีพุ่น
มาแตะคน
โอ้ยมาเหี่ยวคือของเจ้าแท้พ่อใหญ่
ไม่ใช่ ปานนี่เลยมันเคยเห็นบ่เดี๋ยวนี้
เอาพี่น้องตรงนี้
เอ้ยใหญ่เนี่ย
พ่อถิ่มแล้วเดี๋ยวแถวที่บ้านข่อยก็เอาถิ่มแล้วเดี๋ยว
เอ้ยนี่ไหมปานเคยเห็นเลย
เลี้ยงเออเฮ้ยเบิ่งว่าพัก ใบบักหูดกับเหี่ยวตาบสับ อหย่างนี้ตะไคร้ก็จนออกหักบ่แม่นบอกปวดเด้อพี่น้องเบิ่ง
ไปหาบอก ไปหาบอกเลย
แต่มันน่ะว่ากับของขายดีมันตะไคร้จนออกหัก ตอนไหน
อย่าไปหาบอก
มาเอาเฮ็ดได้ไว้เจ้าอย่ามาฆ่าเถียงข่อยอยู่นี่
เอาเอาลายไปไหนใหญ่ เอาลายไปไหนเศร้าเดียวคือเก่าป่ะ
เออเศร้าบาทคือเก่านั่นล่ะ
ภาษา
เจ้าฟ้าวบ่แม่นติเจ้าสิไปไสไปพยัคฆ์
ภาษาของเส้น
เออ ของเส้นก็เฮ็ดแซ่บๆยำแซ่บๆเมนูใดก็บ่รู้
ยำเสียบคือเก่าเหรอ
ข่อยเคยกินแต่ยำไอ้ไข่เค็มข่อยบ่เคยกินยำไข่ต้มจักเที่ย
นี่ละเจ้าสิได้กินมื้อเรียน
เออ
สิติดใจก็สิไปเอิ้นหมู่เอิ้นพวกเอิ้นญาติพี่น้องเจ้ามากินอีก
โอ้ยคักเนาะเฮ็ดมันแซ่บๆคือคำขี้คุยนะพ่อค่ะเว้าแล้วว่าคุยๆแล้วว่าคำใหญ่
นั่นตัว
เว้าซ้ำใดซ้ำหนึ่งปานเซินขึ้นได้พี่น้อง
อืม
ย่องห่างขี้จวกรถ
วางสั่นเป็นได้ว่าใส่อยู่เสียขึ้นไปเลย
โคตร น่าลืมอีหลีพ่อค่ะเนี่ย
ว้าผู้ใดมาว่าผัก
เบิ่งเออเหี่ยวปันเหี่ยวปันของเจ้าของยังกล้าเอามาขายอยู่หอละนาย
ข่อยเหี่ยวเลยนี่ ผักข่อยสดๆมาจากสวน
เจ้าก็สิ
ผักมันจะนุ่นแดงมันสิเหี่ยวได้จังได
ไปตลาดโนนแดงบ่จะเอามาเนี่ย
ตลาดนุ่นแดงอะเนาะ
เอ้ยเหลียกอุ้ยหุยอยู่ อีหยังล่ะเนี่ยต้นหอมผักชีบ่
อันนี้เด้อเออต้นหอมผักชี ไอ้พริกพริกขี้หนูสวนเด้อ
จะไปเก็บมาตั้งแต่เจ้าข้างบ้านข่อยนั่นบ่
ขี้หนูขี้หนูสวนมาไทย
เจ้ารักอยู่ข้างบ้านข่อยบ่
ว้ายเป็นรักเฮ็ดหยัง
แต่ข่อยเบิ่งหน่วยบักพริกก่อน
บ่แม่นคนขี้รักปานนั้น
มันผ่านมาแล้วก็มาเก็บเอาซื่อๆบ่เนาะ
ขี้หนูสวนอย่างดีเด้อ
เจ้าจะใส่หลายๆมันแสบท้อง
นี่ล่ะ มันสิมีรสชาติติเย้เจ้าสิกิน
ไข่ ไข่หน่วยเดียวอิหยังคือสิมาใส่โปดโพดเครื่อง
เจ้าสิกินเนี่ยมันสิมีรสชาติอิหยังแต่เจ้า
อืม
บ่ใส่
ใส่หยังอีกบัดนี้เราต้องซ่อม ทัพพี่พิเศษเจ้า
อือ
ทัพพี่พารวยบ่อันนั้น
แม่น
เออเอาเสียฟางมัดไว้หอยอย่างดี
รู้ดีเนาะเจ้านี่เนาะ รู้ทุกเรื่องเลยเจ้านี่เนาะ
ข่อยหูทุกเรื่องนั่นล่ะยกเว้นเรื่องของข่อยเรื่องชาวบ้านข่อยหูหมดถามข่อยโลด
เออ เจ้านี่
แม่นธรรมดา
รู้ดีคักอีหลีเจ้านี่
เรื่องของชาวบ้านก็คืองานของข่อยแต่ละมื้อ ไว้ใจข่อยได้
เอ้า
จะก็โยนมาอย่างพี่โอ้ยอยู่ตาหนายอีหลีเท่านี้
อืม ใหญ่ก็ได้เนาะ
คิดสิอยากบี้ไปใส่กับบี้เนาะมันสกปรกบ้านข่อยได้เนี่ย แซ่บบ่
โอ้ย
ล้างมือบ่บังหันเนี่ย
ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งเหรอเนี่ย
มือบ่ล้าง ปอกไข่เฮา
นั่งแล้วมือก็ได้
ล้างแล้วแม่นบ่
นั่งแล้วเนี่ย
เห็นแต่เจ้าเฮ็ดอิหยังก็รวยลายรวยลาย มักง่าย โอ้ยเฮ็ดให้ลูกค้าขี้แตกขี้แตนอีก
อืม
แต่ข่อยขี้แตกข่อยบ่คิดถึงไสข่อยคิดว่าเจ้าละเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บหรือว่าเฮ็ดกับข้าวบ่สะอาด
ว่า สะอาดคือหยังนี่สะอาดยืนหนึ่งตัวนี้
สองอย่าง เออ เป็นพี่น้อง
เหม็นดีนะมันคือแบบว่าเหม็นน่ะเขาเจ้าว่าเหม็นซื่อๆแต่ว่าได้ถือได้กินแล้วมันถือคิงดีแท้เพิ่นว่า
อืม แม่นบ่
เออติดใจคือเจ้านั่นล่ะ
เอ้ย
เอิ้นก็บ่เซาเนาะ
ข่อยข่อยบ่ได้ว่าติดใจดอกข่อยเห็นว่าเจ้าให้ข่อยเซ็นมัน
ไป
กินก่อนผ่อนทีหลังข่อยก็เลยติดใจบางหันล่ะ
โอ้ย
เอาไปกินก่อนได้มีเงินก็จังมาจ่ายดีหม่องเดียวนั่นล่ะเจ้าน่ะ
เซ็นก็มาเซ็นร้านนี้ซื้อสดก็ไปซื้อสดร้านพู้น
เออ <laughs> ยามมีเงินข่อยก็ไปนั่งร้านอาหารล่ะเนาะข่อยยังไดสิมาถารถเข็นจังเจ้าแหม
โอ้โฮ
โอ้ยเจ้ามาสร้างบ่ฮู้เด้อ
เว้าให้ข้อยเป็นตาบี้ไข่ทิ้งนะ ข้อยสิบี้ไข่ทิ้งก่อนนะ
เออก็ธรรมดาล่ะเนาะยามเรามีเงินเราก็อยากไปนั่งโกโก้ร้านอาหารล่ะตัว
เจ้านั่นมันบ่แม่นว่ากินทั้งกับข้าวข้อยอย่างเดียวเจ้าน่ะกินทั้งถ้วยทั้งชามข้อยทุกมื้อนี้บ่เหลืออิหยังแล้ว มีแต่เซ็นอย่างเดียว อือถ้วยชามก็หายหมด
ปวดโพ ไปซ้ำให้ในความมาขึ้นเจ้านี่ใบเขียวๆนี่จะจำได้บ่นี่มื้อเจ้านอนหมาเลียปากอยู่นั่น
เอานี่
มื้อกินเลี้ยงปีใหม่นั่น
นี่เห็นบ่ข้อยไข่นี่ไข่ยางบักตูมอย่างดีตัว
อ่าไข่เป็ดเพิ่นบ่
เจ้าสิรู้หยังกินอย่างกินเป็นอย่างเดียว
โอ้ยข่อยมีเงินเนาะข่อยจำบ่จำเป็นต้องฮู้เลย
เงินเซ็นนี่
โอ้เป็นตาเสียบพี่น้องยำไข่
โอ้โฮเจ้าอือ
เอ้ยยำไข่หรือยำหัวหอมดอกเบิ่งไข่หน่วยเดียวอั่นเทหอมลงไปกิโลนึงหุ่นก็ว่ายำไข่ก็คือเพราะว่าอั่นยำหัวหอมโลด
เว้ยยำไข่ อืม บ่ล่ะ ก็บ่ล่ะบ่ล่ะเอาเยอะนะ ซาวหนึ่งซาวหนึ่ง
เจ้าหนึ่ง
เดี๋ยวข้อยมาเอาเก็บจาน
คือเก่านั่นล่ะเด้อโอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บ
เก่าหมดปีแล้วเจ้า
ยำไข่ต้มว่าซั่นเพิ่นว่าเอาเจ้าฟ้าวว่าแม่นติไปซะแหม
เอาฟ้าวข้อยสิไปนั่นเด้อพยัคฆ์ไปพยัคฆ์พ้อกันพยัคฆ์พู้นล่ะ
ไปพยักเออ เจ้าไปเฮ็ดอันนี้เพิ่นกินอีกแท้
ไปถึงพยัคฆ์แล้วก็เอิ้นเอาเด้อนี่ล่ะไข่เค็มเอ้ยไข่อันนี้ล่ะไข่ยำไข่ต้มนี่ล่ะไข่เค็มบ่มีร้านนี้มีแต่ไข่ต้ม
เอ้ยไข่ต้ม โอ้ยพี่น้องพยัก ต้มยำไข่ต้มว่าซั่นเพิ่นว่าลองเด้อเมนูนี้พี่น้องทางพยักเด้อสั่งเพิ่นเนี่ยจักสิแซ่บบ่แซ่บข้อยพาได้ชิมอยู่
แม่น
ไปแล้วเราไปแล้ว